ษาธรรมะอย่าง มหาศาลเลยอ่านพระไตรปิฎกไปกราบครูบาอาจารย์ทั่วประเทศ หลวงพ่อจรัญเป็นอาจารย์องค์แรกของอาตมาเมื่อปีสามสี่ องค์ที่สองคือหลวงตามาไปอยู่หลวงตามาปีสามห้าเป็นศิษย์รุ่นแรกของท่านเดี๋ยววันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมวันอาทิตย์หน้าที่จะถึงนี้ หลวงตาก็จะมาเป็นประธาน เมตตามาเป็นประธานเททองหล่อพระสมเด็จองค์ปฐม ให้กับอาตมาที่โรงหล่อบุญชูพุทธมณฑลสายสองซอยสิบเวลาเก้าโมงเช้าถึงเที่ยงเที่ยงวัน ถ้าใครว่างก็ขอเชิญ องค์ที่สามคือหลวงพ่อหวนพระพุทธไทย องค์ที่สี่หลวงพ่อชื้นหลวงปู่ชื้นวัดยานเสกแต่เราเรียกท่านหลวงพ่อ ท่านละสังขารตอนอายุเก้าสิบเจ็ด องค์ที่ห้าหลวงพ่อพุทธานิโย และอีกเยอะแยะมากมายก่ายกองเพราะเดินทางมาทั่วประเทศจำไม่หวาดไม่ไหวเป็นร้อยร้อยองค์ ทุกสายอ่ะว่างั้นเถอะหลวงปู่ชอบฐานสโมก็เคยไปกราบ สายหลวงปู่มั่นนี่กราบไปเยอะมาก กราบหมด เดี๋ยววันที่ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้ก็ต้องพาคณะ ญาติธรรม คณะของคุณดนัยจันเจ้าฉาย ไปกราบหลวงปู่ลีภูผาแดงหลวงปู่จันเทียนถ้ำสหาย พระอาจารย์วันชัยวิจิตโต หลวงปู่ประภัยสุภโรหลวงปู่บุญมากัลยาณพุทโตและอีกหลายองค์เลย พากันไปสามรถบัส เต็มหมดแล้วทุกที่นั่ง ไม่ต้องฝากจองให้เสียเวลา เราๆเมื่อปีสามห้า สามหก สามเจ็ดศึกษาอย่างหนักเลยอย่างมหาศาลเลยอ่านพระไตรปิฎกไปหลายรอบ อ่านประวัติครูบาอาจารย์หมดทุกองค์ในประเทศไทย แต่พอมาอ่านประวัติที่ ท่านพระอาจารย์สิทธาเชตวันเขียน คุณลุงไทยดำ ที่ล่วงลับไปแล้วเขียน เรื่องเล่าจากปู่โทนสามแพรครูบารุ่นวัดปักดุกถ้ำบัวแดงต่างๆนานาที่มีอยู่ในสมัยนู้นเนาะถ้าคนรุ่นก่อนจะรู้จักหนังสือเหล่านี้หนังสือที่โลกที่พิมพ์มาหนังสือหลวงปู่เทพโลกอุดรหนึ่งหนังสือหลวงปู่เทพโลกอุดรสองแล้วก็หนังสือหลวงปู่เทพโลกอุดรพระครูธรรมเทพโลกอุดรที่คุณลุงไทยดำรวมเล่มเล่มใหญ่ๆปกแข็ง เขียน ไม่อยากจะบอกเลยว่าอ่านทั้งทั้งหมดแล้วเนี่ย ไม่เชื่อเลย ฟังแล้วงงไหม ฟังแล้วงงไหมฮะ พระอาจารย์พอธรรมรังสี ไหนบอกเป็นสายในดงไงไหนบอก ศรัทธา เป็น ศรัทธาหลวงปู่ไงแต่ทำไมบอก บอกว่าไม่เชื่อไม่เชื่อเรื่องราวของหลวงปู่เลย จริงๆให้ตายเถอะสาบานก็ได้ ไม่เชื่อเรื่องราวที่เขาเขียนในหนังสือเลย เคยไปนั่งคุยกับท่านผู้ปฏิบัติธรรมท่านซึ่งเป็นนับถือเป็นอาจารย์ชื่อท่านอาจารย์ประโพธิกรโรหิตท่านเป็นอดีตเสรีไทย
ยอด
นามปากกาสุริยาทิตย์หรือนวลแสงทอง
อ่า
ผู้เขียนหนังสืออานุภาพแห่งพระศิวลีท่านเป็นอาจารย์เราเราอ่านหนังสือท่าน อานุภาพแห่งพระศิวลีเนี่ยเราถึงศรัทธาออกบวช
อืม
เราอยากเป็นอย่างหลวงพ่อปัญญา
ครับ
ในหนังสืออานุภาพแห่งพระศิวลี ไปนั่งคุยกันที่บ้านทัพพยาที่เชียงใหม่เราอยู่เชียงใหม่เกิดเชียงใหม่ท่านก็อยู่เชียงใหม่ นั่งล้อมวงตั้งโต๊ะข้างนอกบ้านใต้ต้น ใต้ต้นฉำฉา ประมาณ หกเจ็ดคนโอบนั่ง ล่มๆ ก็คุยกันหลายเรื่องท่านเป็นศิษย์ พ่อท่านนำเขาดอนสลาสายเขาอ้อ ก็คุยเรื่องพ่อท่านนำคุยเรื่องวัตถุมงคล พระท่านเยอะ พระเครื่องท่านเยอะ ก็มีอยู่ช่วงหนึ่ง เราก็ถามท่านว่าอาจารย์อาจารย์เชื่อเรื่องของหลวงปู่เทพโลกอุดรไหม อาจารย์ประโพธิหัวเราะ <laughs> ไม่เชื่อ หัวเราะมั่งผมก็ไม่เชื่อ แล้วก็หัวเราะกัน นึกภาพไหมต่างต่างคนต่างหัวเราะ หัวเราะแบบ ด้วยความโง่อะ หัวเราะแบบคนโง่อะ แต่ขนาดไม่เชื่อนะสวดคาถาท่านได้ โยอริโยมหาเถโร สวดสวดเร็วมากเลยสวดได้สวดจำได้เร็วมาก แล้วก็มีเรื่องราวอีกมากมายที่เล่าวันนี้ทั้งวันก็ไม่หมด เล่าสามวันก็ไม่หมด เพราะมันผ่านมานานแล้วตั้งแต่ปี สามห้าสามหกสามเจ็ดกี่ปีผ่านมาแล้วเล่าไม่หมดเยอะเรื่องราวเยอะรายละเอียดดีเทลเยอะมาก สรุป สรุปว่าวันนี้ ไม่มีความสงสัย มันเกินความเชื่อไปแล้ว มันถึงขนาดที่ว่า ไปฝากตัว เป็นศิษย์ของท่านอาจารย์พันเอกชมสุขันธรัตน์
ใช่
ซึ่งเป็นศิษย์ของท่านพระอาจารย์ชาญรงค์สิริสมบัติ หรือท่านอภิชิโตภิกขุซึ่งเป็นศิษย์ของหลวงตาดำเป็นศิษย์สายในดง องค์สำคัญที่นำเรื่องราว ขององค์หลวงปู่ หรือของพระอาจารย์ในดงทั้งหลายนำมาเผยแพร่ และได้ไป ฝากตัวเป็นศิษย์ท่านอาจารย์ปฐมอาสาครที่ชลบุรี ปัจจุบันนี้ท่านเสียไปแล้ว เมื่อประมาณปีห้าสามอายุท่านเก้าสิบสาม ท่านศึกษาพระเครื่องมาตั้งแต่อายุสิบเจ็ดท่านท่านเสียไปตอนอายุเก้าสิบสาม ก็คิดว่าท่าน ความรู้ท่านจะแน่นขนาดไหน จากที่เราไม่เชื่อ แต่พระอาจารย์ปฐม วันที่เราไปบ้านท่านอาจารย์ปฐมที่ชลบุรีครั้งแรก เราจำบ้านเลขที่ได้ชัดเจนหกแปดแปดทับสิบสี่สซอยจงประสานถนนพิพิธ จำแม่นเลยนี่คือตั้งแต่เป็นเณรก็เขียนจดหมายไปคุยท่านก่อน สมัยก่อนมันไม่มีมือถือ จดหมายเพียวๆ วันที่เราไปบ้านอาจารย์ปฐมครั้งแรกบังเอิญได้เจอกับท่านอาจารย์ชมสุขันธลักษณ์ไปเยี่ยมอาจารย์ปฐมที่บ้านพอดี ไปพบกันโดยไม่ได้นัดหมายใดๆทั้งสิ้น ถ้าอาจารย์ชมได้เอ่ยปากชวนเราไปเรียนวิชาที่บ้านท่านที่เตาปูนบางซื่อเราก็ครับรับปากท่าน แล้วก็มีโอกาสก็ไป เราก็ไปกินไปนอนที่บ้านอาจารย์ปฐม เจ็ดวัน วันแรก วันถัดมาตอนนั้นเราไปถึงตอนเย็นก็ไม่ได้คุยอะไรกันมาก วันถัดมาท่านก็นำพระ อะไรก็ไม่รู้เราไม่รู้จัก ไม่ใช่เซียนพระ ก็ถึงเป็นเซียนพระก็ไม่น่าจะรู้จักด้วยเพราะท่านบอกเป็นสมเด็จวังหน้า เอามาให้เราดูบอกเณรนั่งดูซิคือตอนนั้นเราเราพอมีสมาธิอยู่บ้าง นิดๆหน่อยๆเราก็เอาสมาสมาธิเท่าที่มีเท่าเท่าหางอึ่ง ขออนุญาตตรวจสอบ ดูลมหายใจเข้าออกนี่สอนแล้วนะ สอนวิธีการแล้วด้วยนะ ไม่ใช่ฟังเข้าหูซ้ายเข้าหูขวานะแล้วจะมาถามเราทีหลังเราขี้เกียจตอบแล้ว พูดมาหลายวันแล้วมางานนี่หลายวันแล้วเหนื่อย ดูลมหายใจเข้าออกทำจิตให้นิ่งเป็นกลางวางเฉยไม่อยากรู้ไม่อยากเห็นอะไรทั้งสิ้น ทำใจนิ่งนิ่งว่างว่างโล่งโล่งโปร่งโปร่งสบายสบาย จับลมหายใจดูลมหายใจเข้าออกอย่างเป็นธรรมชาติ เขาจะเรียกอานาปาหรืออะไรก็ช่างไม่ต้องไปสนใจ ก็จะกำหนดพุทโธด้วยหรือไม่ก็แล้วแต่สะดวกไม่ได้ว่า แต่ของเราดูลมเพียวๆอย่างเดียว แล้วก็ จับพระ ขออนุญาตกำหนดจิตอธิษฐานขออนุญาต สัมผัสบารมีท่าน มันก็มีสปอตไลท์สองหน้า แสงสีทอง สอดเข้ามาที่หน้า แล้วก็โอ้โหเจิดจ้ามาก เหมือนพระอาทิตย์ สว่างมากแต่ความสว่างนั้นไม่ร้อน เป็นความสว่างที่เย็น เย็นซาบซ่านเข้าไปในหัวใจ สว่างมากสว่างจนติดตาเลยนะ นะเหมือนสปอตไลท์ส่องหน้าอยู่เนี่ยโอ้สว่างมากจ้ามาก แต่สว่างเย็นๆสบาย แล้วก็นึกสงสัยว่านี่แสงอะไร เพราะว่านั่งสมาธิแต่ละครั้งมันไม่สว่างขนาดนี้ มันต้องไม่ใช่ของเราแน่มันไม่ใช่อุปทานไม่ใช่วิปัสสนูปกิเลสไม่ใช่โอภาสที่เกิดจากสมาธิของตัวเองแน่ เพราะที่เคยผ่านๆมาที่เคยเห็นผ่านๆมามันไม่สว่างขนาดนี้ ทีนี้ก็ เห็นอะไรอย่างอื่นตามมาอีกเยอะ คนนั้นก็เลยได้นั่งคุยได้นั่งจับเข่าคุยกับท่านอาจารย์ปฐมว่า ถ้ารังสีของท่านมีอยู่จริง แสดงว่าองค์ท่านต้องมีอยู่จริง นึกภาพไหม เหมือนแสงแดดมีอยู่จริงแสดงว่าพระอาทิตย์มีอยู่จริง เหมือนกับแสงสว่างแสงนีออนหลอดนีออนในห้องนี้มีอยู่จริงแสดงว่าไฟฟ้า ในสายไฟมีอยู่จริง มันต้องมีต้นกำเนิด มันต้องมีแหล่งพลังงาน เมื่อรังสีในองค์พระมีอยู่จริงแสดงว่าผู้ที่อธิษฐานจิต มีอยู่จริงและต้องไม่ใช่พระธรรมดาเพราะเราเคยจับพระมาเยอะแล้ว เบญจภาคีก็จับมาแล้ว จับพระทุกองค์ในประเทศไทยจับหมดแล้วตะเวนไปทั่วประเทศ แต่ไม่สว่างขนาดนี้ นึกภาพไหม ก็เอะใจแล้วก็อ๋อ ต้องมีอะไรพิเศษ ต้องมีครูบาอาจารย์ที่ ท่านเป็น หน่วยรบพิเศษอยู่แน่นอน คือเรารู้จักแต่ทหารราบ ทหารธรรมดาทหารเสือธรรมดาแต่เรายังไม่เจอไม่เคยเจอหน่วยรบพิเศษ วันนั้นเราเจอแล้วอ๋อ มีจริงหน่วยรบพิเศษมีอยู่จริง ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ทหารธรรมดาเป็นรบพิเศษ แล้วก็ศึกษาจนรู้ว่าท่านอยู่เบื้องหลัง ของครูบาอาจารย์องค์สำคัญสำคัญในประเทศไทยหมดเลย สายในดงเนี่ย ออกมาเมื่อไหร่ก็เป็นนอกดงแต่ถ้าอยู่ในดงเก็บตัวปิดตัวเรียกว่าในดง ก็แค่นั้นเอง ไม่กล้าเซาซีถามตอนที่ท่านเจอ หลวงพ่อจงหัวเราะฮิฮิท่านจงชอบหัวเราะฮิฮิตามสไตล์ของท่านฮิฮิ เป็นพระอารมณ์ดีแล้วก็พูดสั้นๆว่า อ๋อ นั่นน่ะ ยอดของอาจารย์เลยนะ พูดแค่นี้ สั้นๆจบ นั่นน่ะ ยอดของอาจารย์เลยนะ หนึ่ง หลวงพ่อจงยืนยันว่ามีอยู่จริง นึกภาพไหมสององค์หลวงพ่อจงเองก็รู้จัก สามพระ ธุดงค์กรรมฐานสมัยก่อน ส่วนใหญ่ก็รู้จัก และได้เจอซะด้วย ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆรุ่นก่อน ขออีกนิดหนึ่ง บอกแล้วเล่าสามวันสามคืนก็ไม่จบนี่ยังไม่ได้เข้าเรื่องเลยนะ ว่าทำไมถึงหายสงสัยมีเจออะไรบ้างนี่คือเล่าตอนจบเล่าตอนต้นกับตอนสุดท้ายเลย ตอน ตอนกลางยังไม่ได้เล่าเลย เหมือนกินเหมือนกินหัวปลากับหางปลาเนื้อปลาไม่ได้กินกลางตัวปลาไม่ได้กิน นี่คือครูบาอาจารย์เรา มีหลวงปู่ชื้นวัดยางเสนหลวงปู่นนท์วัดเหนือวนหลวงปู่สอพันธุโล อันนี้เป็นภาพที่เราไปถ่ายที่วัดช้างให้หลวงปู่ทวด มีแสงมีออร่าอันนี้ไม่ต้องถ่ายกล้องออร่านะกล้องขี้หมูขี้หมาราคาถูกๆเนี่ยถ่ายติด ออร่าสว่างเลย แต่ไม่แสงเราหรอกนี่แสงหลวงปู่แสงหลวงปู่ทวดอันนี้หลวงพ่อจรัญ อันนี้เป็นลายมือหลวงพ่อจรัญเขียนจดหมายมาหาเรา อันนี้ภาพหลวงพ่อจรัญ นี่เป็นพระปิดตาหลวงปู่ใหญ่เป็นพระปิดตาวังหน้า เรียกว่าพระพิมพ์โลกอุดร เดี๋ยวปลายปีนี้เราจะรวมเล่ม หนังสือหลวงปู่ใหญ่ ต้นฉบับอยู่ไหน เอ็ม อ้าวลูกศิษย์เราไม่อยู่อ่ะ ต้นฉบับเราอยู่ไหนลูกต้นฉบับอยู่ที่ลูกศิษย์เรากำลังจะกำลังอยู่ในช่วงแก้ไขปรับปรุง ปลายปีนี้จะเสร็จองค์แรกที่จองหนังสือเล่มนี้ ซึ่งเราเซอร์ไพรส์มาก เพราะวันมีวันหนึ่งเมื่ออาทิตย์ก่อนเรานำ รูปหล่อหลวงปู่ใหญ่ที่เราเททองสร้าง ให้คนร่วมทำบุญสร้างสำนักปฏิบัติธรรมกับเราที่นครนายก เอาไปถวายหลวงปู่หาสุภโรหลวงปู่ไดโนเสาร์ ซึ่งเป็นศิษย์ท่านพ่อลี ศิษย์ หลวงปู่ดุลศิษย์หลวงปู่ฟั่นหลวงปู่ขาวศิษย์หลวงพ่อวิริยะให้ท่านอธิษฐานจิตแล้วก็ถวายท่านไปองค์หนึ่ง ท่านรับปุ๊บท่านบอก ขลังมาก ศักดิ์สิทธิ์มากขลังอยู่แล้วศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วอยากได้มานานแล้วเนี่ย ปู่ เราบอก ท่านบอกท่านจับมือเลยนะ เรายื่นมือให้ท่านจับ มีหนังสือประวัติหรือเปล่า ปลายปีจะเสร็จกับหลวงปู่ เหมือนกับรู้ว่าท่านท่านรู้ว่าเรากำลังทำหนังสือหลวงปู่ ถ้าเสร็จเมื่อไหร่เอามาให้เรานะ องค์สรุปแล้วองค์แรกที่จองหนังสือเราคือหลวงปู่ เซอร์ไพรส์มากเลยวันนั้นไปกราบท่านที่วิชัยยุทธ ก็เปิดจิตเปิดใจ สดับรับฟัง เสียงพระพุทธมนต์ เป็นลำดับไป ไปฟัง ยู เอฟ โอ สักสองชั่วโมงช่วยไม่ได้ กดฟังของดีเลยมีเยอะเลย ถ้าเราได้สักสองชั่วโมงนี้กำลังกำลังอิ่มเลยตอนนี้กินไปไม่กี่คำเอง สมน้ำหน้า
ไม่อิ่มเลย
ต่อได้แต่ว่าให้
เดี๋ยว
มอบก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวไปนอกรอบนอกรอบ นะมัตถุพุทธานังนะมัตถุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา อินทสาวังมหาอินทสาวังพรหมสาวังมหาพรหมสาวังจากวัตติสาวังมหาจากวัตติสาวังเทวาสาวังมหาเทวาสาวังอิสีสาวังมหาอิสีสาวังมุนีสาวังมหามุนีสาวังสาปุริสสาวังมหาสัพปุริสสาวังพุทธสาวังปัจเจกพุทธสาวังอรหัตตสาวังสาพสิทธิวิชาธารานังสาวังสาพโลกาอิริยานังสาวัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ สาวังคุณังวะจาภรังเตชังวิริยังสิทธิกังมังธัมมังสัจจังนิพพานังโมขังคุยหกังทานังสีรังปัญญานิขังปุญญั ภาคยังยสังตัปปังสุขังสิริรูปังจตุวีสติเทสนัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ หุรุหุรุหุรุสวาหายา ว่าตาม อิเมสัง
อิเมสัง
เทวตานัง
เทวตานัง
อานุภาเวนะ
อานุภาเวนะ
อิเมสัง
อิเมสัง
อินทรานัง
อินทรานัง
อานุภาเวนะ
อานุภาเวนะ
อิเมสัง
อิเมสัง
พรหมานัง
พรหมานัง
อานุภาเวนะ
อานุภาเวนะ
พุทธานัง
พุทธานัง
อานุภาเวนะ
อานุภาเวนะ
ธัมมานัง
ธัมมานัง
อานุภาเวนะ
อานุภาเวนะ
สังฆานัง
สังฆานัง
อานุภาเวนะ
อานุภาเวนะ
ชยมังคลัง
ชยมังคลัง
อิเมสุ
อิเมสุ
สวาหายะ
สวาหายะ
พุทธายะ
พุทธายะ
ธัมมายะ
ธัมมายะ
สังฆายะ
สังฆายะ
สหัสโกติ
สหัสโกติ
เทวานัง
เทวานัง
พรหมเทวตา
พรหมเทวตา
มังรักขันตุ
มันรักขันตุ
สัพพทา
สัพพทา
อิทังโน
อิทังโน
ยาตีนังโหตุ
ยาตีนังโหตุ
สุขิตาโหนตุ
สุขิตาโหตุ
ยาตโย
ยาตโย
อะยาตโย
อัญญาตโย
ขอผลบุญนี้
ขอผลบุญนี้
ที่เกิดจาก
ที่เกิดจาก
การให้ทาน
การให้ทาน
การรักษาศีล
การรักษาศีล
การสวดมนต์ไหว้พระ
การสวดมนต์ไหว้พระ
เจริญภาวนา
เจริญภาวนา
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
จงเป็นผลสำเร็จ
จงเป็นผลสำเร็จ
ให้แก่ท่านทั้งหลาย
ให้แก่ท่านทั้งหลาย
ที่เป็นญาติก็ดี
ที่เป็นญาติก็ดี
มิใช่ญาติก็ดี
มิใช่ญาติก็ดี
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพวิญญาณทั้งหลาย
สรรพวิญญาณทั้งหลาย
เทวดาทั้งหลาย
เทวดาทั้งหลาย
โอปปาติกะทั้งหลาย
โอปปาติกะทั้งหลาย
สัมภเวสีทั้งหลาย
สัมภเวสีทั้งหลาย
ฝูงเปรตทั้งหลาย
ฝูงเปรตทั้งหลาย
ฝูงอสุรกายทั้งหลาย
ฝูงอสุรกายทั้งหลาย
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าป่าเจ้าเขา
เจ้าป่าเจ้าเขา
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
จงมารับเอา
จงมารับเอา
จงโมทนา
จงโมทนา
ส่วนบุญกุศล
ส่วนบุญกุศล
แห่งข้าพเจ้า
แห่งข้าพเจ้า
ณ กาลบัดนี้เทอญ
ณ กาลบัดนี้เทอญ
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สุขิตาโหนตุ
สุขิตาโหนตุ
สัพเพเทวา
สัพเพเทวา
สุขิตาโหนตุ
สุขิตาโหนตุ
สัพเพปานา
สัพเพปานา
สุขิตาโหนตุ
สุขิตาโหนตุ
สัพเพภูตา
สัพเพภูตา
สุขิตาโหนตุ
สุขิตาโหนตุ
สัพเพยักขา
สัพเพยักขา
สุขิตาโหนตุ
สุขิตาโหนตุ
สัพเพนาคา
สัพเพนาคา
สุขิตาโหนตุ
สุขิตาโหนตุ
สัพเพครุฑา
สัพเพพุทธา
สุขิตาโหนตุ
สุขิตาโหนตุ
สัพเพเปตา
สัพเพเปตา
สุขิตาโหนตุ
สุขิตาโหนตุ
พุทธังอนันตัง
พุทธังอนันตัง
ธัมมังจักวารัง
ธัมมังจักวารัง
สังฆังนิพพานะ
สังฆังนิพพานัง
ปัจจโยโห ตุ
ปัจจโยโห ตุ
สาธุ สาธุ สาธุ